คุณพี่คะ น้องอยากเป็นหมา
ค่อยพูดดีกว่า เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่ น่ารัก เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน แอร์หาทำเที่ยวบินที่
แอร์หาทำ ต่ออีกงอไหมเอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
และดิฉันรัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เหรอคะ ก็บังเอิญว่า เอ็ม วี ใหม่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือน collab
collab ใช
ระหว่างน้อง
่
bae jinyoung นะคะ แล้วก็ kim yohan
ใช่ใช่ใช
ออกพอดี
่
คือเราก็ชอบทั้งสองคน แล้วก็เราก็เป็นเหมือนแฟนรายการ Produce เนาะ
Produce ใช่แล้ว
ตามมาแบบตั้งแต่ช่วงแรกกับน้อง bae jinyoung อ่ะ ก็เอาจริงๆ คือดูในการ Produce ตอนแรกก็ยังอาจจะไม่ได้โดนตกหรืออะไรมาก เพราะว่าจุดประสงค์ในการดูตอนนั้นอ่ะ คือดู NU'EST แต่การที่โดนน้องแพรตกมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตค่ะ เพราะว่าเรากดเข้าไปใน YouTube แล้วมือเราอ่ะก็ลั่นผิดคลิปไปดูซี
ไปดูซี ไอเอ็กซ์
ไอเอ็กซ์ แล้วพอดูปุ๊บเราก็แบบ เฮ้ยดีอ่ะ เพราะเราเห็นภาพน้องแพรจากตอนในรายการ Produce อะแล้วเราก็คือแบบไม่ได้ตามเลยอะดรีมอจนแบบเฮ้ยขอตามดูไว้
ต้องนิดนึงแล้วแหละ
อีกนิดนึง พอไปกดเข้า Movie Star I wanna play with you
เรียบร้อยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ทำการเอาตัวเองเข้าสู่ด้อมฟิกซ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
แต่วงนี้คือหุ่นนายแบบมากเลยนะ แต่ละคนคือแบบ
เตี้ยสุดคือร้อยเจ็ดแปดอะ
ใช่คือวงเนี้ย
นึกออกปะ
ตอนที่เราเห็นอะเราก็คิดเหมือนเจเขาที่แบบว่าจะเหมือน feel ในวงในแบบอะไรเงี้ย มา soft soft ไม่ soft ไม่ soft เลย
ไม่สอบจริงๆ
เอาอะไรมา soft ไม่มีค่ะคุณพี่คะ
อาส่วนโยฮันก็อย่างที่บอกก็ดูมาตั้งแต่ Produce คือดูทุกซีซั่นคือน้องมีความแบบน่ารักอะ
เหมือนกัน ใช่ใช่ความน้องอะ
คือ บอกตามตรงคือเราสามารถเป็นโพแม่ได้สบายๆนะคะ ด้วยอายุอานามแล้ว
อย่าไปบอกเขา
อย่าว่ากันนะ
อย่าไปบอกเขา
<laughs> ไม่แต่คือคือชอบน้องที่ว่าปกติเวลาดูน้องเฉยๆคือน้องจะมีความแบบมีความเดือดดาเด็กน่ารักอะ
ในอ่านึกออกแต่ขึ้น stage ทีก็อาการหนักเหมือนกันนะเราอาการ
เออขึ้น stage ทีคือน้องเหมือนแบบคือเขาสามารถแบบทำเป็นอีกคนได้เลยอะและน้องก็กำลังจะเดบิวต์นะคะ
ใช่แล
วง วีไอ
้
นะ
ว
คือส่วนผสมแต่ละคนที่มาคือดี
มันลงตัวมากๆ ไปค่ะ เราจะไปดู เอ็ม วี กันนะฮะ ชื่อเพลง
กันค่ะ
I Believe ใช่ไหม
I believe <laughs>
I believe I can fly <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คิดไปถึงนี่เลย I believe I believe in love <laughs> บอกไอ้ว่ากันเถอะ
ฮะ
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 แดเนียลเหรอ
ครั้งนั้นเนี่ยเหรอ เดี๋ยว
คืออันนี้อะไรคือเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอดานิเอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย แดเนียลผมมาแดเนียลก็สวีทมากอะ
จริง อุ้ยดี อ๋อเป็นคอนเซปต์ในในตู้เกมไง เหมือนแบบดานิเอลเห็นตู้เกมแล้วน้องอยู่ในเกม
อ๋อเออ
นี่ไง โอ้ยน่ารัก เอ๊ะ
อ๋อคือเพลงนี้คือเอาเพลงเก่ามาทำใช่ไหมก็ว่าอยู่
อ่า คุณพี่คะน้องอยากเป็นหมา อุ้ย
เออ
หน้าน้องแพรคือต้องเล็กแน่ๆคือแมสกินไปขนาดนั้นแล้วอะ โอ้ย เสียงดีจัง
อ๋อคนนี้มาจาก
โอ้ย เอ่งเอ่งเลยอะ
เออ ดีจังอ่ะ
อุ้ยน่ารักช็อตตะกี้น่ารัก
คือแบบ เป็นแบบเพลงที่ feel สดใสแต่แบบหล่อ
ใช่ ใช่หล่อแบบสดใสสดใสโอ้ย
โอ้
สองคนนี้อายุเท่ากันปะเจใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น้องแพรเด็กกว่าปีนึง
อ่า
ตั้งแต่ดูเหมือนเพื่อนกันเนาะ
ใช่
เป็นคนที่แบบเวลาอยู่บน stage แล้วเขาดูแบบ mature อะ
อ่า
แต่แบบ ปกติเขา look ปกติเขาแบบหน้าตาอะไรเงี้ยเขาดูน่ารักอะ คือเพลงมีความยังมีแบบความเก่าอยู่เนาะว่าไปคือโอเคแหละมันมันทำมาจากเดี๋ยวค่อยพูดดีกว่าเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง
ใช่ ใช่ใช่ดูถูกไปนะดูถูกไปนะ
เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เนี่ย น่ารัก
ดูแล้วแบบสดชื่นจัง
เออ แบบ เข้าใจแหละทำไมถึงเอาสองคนนี้มา สดชื่นจังเลย <laughs> ตอนนี้แบบใจแม่นะ
นี่เพลงโฆษณาเป๊ปซี่ป่ะเนี่ย
อืม เอ้าก็โฆษณาไงอยู่
อ๋อเป็นเพลงโฆษณาใช่ไหม
ไม่
อันนี้ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนเป็น unit ที่เขาทำมาแบบ เกี่ยวกับโฆษณา
อ๋อ
แหมไม่งั้นยูจะเห็นเป๊ปซี่ทั้งเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย
เสียงดีจัง
ร้องก็ได้แรปก็ได้ยอมอ่ะ
ชอบเสียงน้องแพรมากเลยอ่ะ โดนตกซ้ำๆเลยอ่ะ
โอ้ย ดี
คุยดูแล้วคือแบบ มันให้ความรู้สึกแบบอยากไปเที่ยวอ่ะสดชื่นอ่ะดูแล้วเราอยากไปเที่ยวตามอ่ะ
ใช่
โอ๊ย <laughs> หิวตามเลยอ่ะ
โอ้ย
ไอเด็กแสบเธอ
เฮ้ยไม่ไม่เคยเห็นน้องแพรลุกอย่างเงี้ย
สองคนคือเสียงเข้ากันมากนะไม่เข้าใจ
ใช่
แดเนียล
โอ้ยคือเซอร์ไพรส์มาก
โอ๊ ย แต่ก็คือแม้แดเนียลจะโผล่มานิดเดียว
นี่ไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะเจอแดเนียลด้วยอยู่ที่เปิดมาคือแบบแดเนียล
มาอย่างหล่ออุ้ยเสื้อค่ล้ายๆกันไหม
ใช
<laughs> ได้อยู่ปะได้อยู่ปะ
อ่า couple look นะคะ
คือเมื่อกี้เราจะพูดตั้งแต่ตอนที่ดู เอ็ม วี แล้วว่าเพลงอะ I Believe มันก็คือเพลงเก่าเอาเพลงเก่ามาทำใช่ไหมมันไม่ใช่แค่เอาเพลงเก่ามาทำมันดนตรีหรืออะไรอะมันให้
อ่ะ
feel แบบเรโทรหน่อยๆปะ
ใช่ใช่ใช่ได้กลิ่นเรโทรนิดนึง
มันให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรานึกย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นแล้วไปเที่ยวกับเพื่อนอะคือฟังแล้วมันรู้สึกดีอะมันทำให้เรานึกถึงความสุขนะช่วงนั้นมันเหมือนดึงวัยเด็กเรากลับมา
ใช่ แล้วในขณะเดียวกันมันก็มีความสดชื่นนะซึ่งก็ตรงคอนเซปต์กับที่เป็นเพลงโฆษณาเป๊ปซี่ด้วยอันนี้ความรู้สึกเรานะ
โอ้โดยรวมแล้วก็แบบภาพชุดอะไรอย่างงี้เป็นแบบสีฟ้าก็ตามเอาคงสีเป๊ปซี่แหละเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันมาประกอบกับแบบภาพแบบทะเล คือสีฟ้าเวลาถ้าพูดถึงคำว่า blue blue ภาษาอังกฤษอะมันอาจจะมีความหมายที่เป็นโศกเศร้าหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนะคะแต่คิดว่าสี
อ่า
ฟ้าคืออาจจะเพราะมันมันเป็น light blue มั้งสีฟ้าเวลาที่เรามองมันให้ความรู้สึกแบบสบายตา
ใช่ light blue มอง ใช
เห่มือนน้ำที่มาแบบเขาเรียกมาชำระชโลมเออชโลม
ชโลมใช่ชโลมหัวใจ
ใช่มันมองแล้วมันก็เอ้ยคือรู้สึกสดชื่นไปหมดเลยอะ
ใช่ใช่
และยิ่งมาบวกกับสองคนเนี้ยคือเสียงเข้ากันอย่างน่าเหลือเชื่อเอาจริงๆนี่คิดว่าเป็น
เสียงเข้ากัน
combination ที่ลงตัวแบบไม่ไม่มีใครนึกถึงนึกออกปะปกติเราก็ไม่ได้นึกว่าเฮ้ยจะจับน้องแพจินยงมาคู่กับคิมโยฮันอะแล้วเขาก็จับมาคู่กันแล้วก็แบบ
มันลงตัวแล้วเนี่ยอ่ะรู้อยู่แล้วแหละว่าโยฮันสามารถร้องได้แรปได้แต่คือดีอ่ะดีมากๆเราชอบมากเลย
มันดีทั้งคู่เลยอะพอมันรวมตัวกันแล้วมันฟังแล้ว
ชื่นใจ
เออใจ บวกกับความหล่อความเต้นเก่งด้วยแล้วนี่ชอบลายเต้นน้องแพรอยู่แล้วคือน้องแพรเต้นดีแบบมันน่าดูอะ
ใช่ โยฮันก็เต้นดีนะพัฒนาไว
แล้วโยฮันก็คือแบบ โยฮัน พัฒนาไวมากจากตอนนั้นอะที่แบบอยู่ในรายการจนมาถึงปัจจุบันอะ
น้องมาไกลมากค่ะ
น้องแบบเต้นดีขึ้นร้องเก่งอะไรแบบโอ้โห
สุดยอด
ต้องติดตามทั้งสองวงต่อทั้ง ซี ไอ เอ็กซ์ แล้วก็ วี ไอ ว่า
จะเป็นยังไงต่อไป
ว่าผลงานต่อไปจะเป็นยังไงนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาดูคลิปตรงทางนี้ก็ต่อเลยเนาะ
ใช่ปั่นวิวกันนะฝาก support ทั้งสองคนด้วยนะคะ
อื มค่ะ ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
น้องแพรและโยฮัน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
น้องแพรและโยฮัน
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ โปรดระมัดระวังขณะรับชม
น้องแพรและโยฮัน
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบิน
แอร์หาท
แอร์หาทำขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้เจอท่านอีกในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอกด
ำไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ